สวัสดีค่ะลุคนี้นะคะเป็นลุคที่ถูกขอเข้ามาค่ะเป็นลุคที่แรงจริงๆนะคะแรงตาแรงปากแรงไปหมดเลยนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยพิมไม่ได้มีลิปสติกที่มันแบบว่าเป็นสี เข้มขนาดตรงช่วงขอบปากด้านนอกนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำก็คือพิมใช้ อายไลเนอร์นะคะมาเขียนเป็นขอบปากแทนนะคะแล้วก็เอาลิปสติกลงนะคะเพื่อจะให้มันดูแบบว่ากดสีให้เข้มมากขึ้นก็เสมือนกันกับพวกเจ้าอายไลเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่ออายแชโดว์ทั้งหลายถ้าเกิดเราอยากให้มันเข้มมากขึ้นดูเป็นบล็อกมากขึ้นแล้วก็ใช้สีดำมาเติมทับบนสีที่เราลงไปได้ค่ะลุคนี้จริงๆแล้วแต่งไม่ยากมากค่ะโดยเฉพาะบนดวงตาเนี่ยง่ายเพียงแต่ว่าเราต้องเขียนอายไลเนอร์ค่อนข้างเยอะนะคะถ้าเกิดว่าคุณตาชั้นเดียวหรือว่าตาสองชั้นหลบในแบบพิมพ์แต่ถ้าเกิดว่าคุณตาสองชั้นอยู่แล้วเนี่ยก็คือแค่เขียนอายไลเนอร์นะคะสีดำให้เต็มชั้นตาเท่านั้นเองค่ะเวลาลืมตามันก็จะเห็นเป็น เส้นอายไลเนอร์ที่ชัดเจนนะคะแล้วก็เขียนให้วนรอบทั่วทั้งดวงตาแบบนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะไปดูกันเลยค่ะว่าลุคนี้แต่งยังไงค่ะขั้นตอนแรกของวันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งคิ้วกับแต่งตาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเราไปเริ่มเขียนคิ้วกันลักษณะของคิ้วนะคะก็คือจะเป็นตามโครงของคิ้วปกติของเราแต่ว่าวันนี้เนี่ยพิมจะเขียนเพื่อยกให้มันดูโก่งกว่ากันถ้าสังเกตนะคะ ข้างนี้จะดูต่ำกว่านะคะก็คือจะพยายามเขียนที่ด้านบนของเส้นคิ้วแล้วก็ใช้ cotton bud เนี่ยไล่สีออกจากด้านล่างเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้คิ้วเราดูโก่งมากขึ้นค่ะ ขั้นแรกนะคะก่อนที่เราจะลงอายแชโดว์เยอะๆแบบนี้นะคะพิมจะใช้ที่เป็นแบบ อายแชโดว์ primer นะคะลงที่ตรงช่วงเปลือกตา แล้วก็ใต้ตานิดนึงเพราะว่าลุคนี้เนี่ยเรามีสีที่ตรงช่วงขอบตาล่างค่อนข้างเยอะนะคะก็ลงบ้างนิดหน่อย เพื่อให้มันช่วยติดได้ดีมากขึ้นจากประสบการณ์พิมเนี่ยก็คือว่าไอ้เจ้าผลิตภัณฑ์พวกนี้ค่ะมันช่วยให้อายแชโดว์อายไลเนอร์อะไรพวกนี้ติดดีตลอดทั้งวันนะคะแต่ข้อเสียมันก็คือพอถึงเวลาตอนเย็นคุณจะล้างออกมันก็ล้างออกยากตามลำดับกันไปนะคะยิ่งติดดีก็ยิ่งล้างยากอะไรประมาณนี้สำหรับสีที่เราใช้กันในวันนี้นะคะบนดวงตาพิมใช้สีชมพูเข้มอันนี้นะคะผสมกับเจ้าสีม่วงอันนี้แล้วก็อันนี้สองอันที่อยู่ข้างก็คือใช้สามสีนี้เป็นหลักนะคะอาจจะมีผสมสีแดงบ้างนิดหน่อยตรงช่วงขอบตาด้านล่างแล้วก็จะมีสีชมพูอ่อนบ้างนะคะเพื่อใช้ในการที่เราจะ ทำเป็นแบบให้มันค่อยๆเฟดขึ้นไปด้านบนตรงนี้แล้วก็แน่นอนค่ะสีดำเอาไว้สำหรับเซตอายไลเนอร์นะคะสีแรก มาเริ่มกันที่สีนี้ก่อนเลย เจ้าสีม่วงอันนี้นะคะอ๋อสีชมพูอันนี้ จะเป็นสีหลักของเราเลยนะคะ เนื่องจากสีที่เราใช้ในการทำลุคนี้นะคะเป็นสีที่เข้มๆนะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆลงใจเย็นๆนะคะไม่ต้องรีบ จากนั้นนะคะกำหนด shape พิมก็จะใช้วิธีการหลับตาแล้วก็ใช้ด้านที่เป็นหัวแปรงนะคะตั้งขึ้นแบบนี้แล้วก็ลากกลับเข้ามานะคะเพื่อที่ว่าเราไอ้ตรงช่วงที่เป็นหัวแปรงตรงแหลมๆเดี๋ยวมันจะได้ลากเป็นเส้นกลับเข้ามา แล้วค่อยๆเติมสี แล้วก็เกลี่ยนะคะ ลงสีนี้สีเดียวทิ้งไว้ก่อนนะคะจากนั้นเนี่ยพิมพ์ใช้เป็น อายไลเนอร์ที่เป็นปากกาแบบนี้นะคะหัวเมจิกและพิมพ์ก็จะวาดเส้นให้รอบเลยนะคะโดยที่เนื่องจากพิมพ์เนี่ยตาสองชั้นหลบในแบบนี้เพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่พิมพ์ลงเจ้าอายไลเนอร์สำหรับตาขอบตาบนเนี่ยเพื่อจะให้ลืมตาแล้วยังเห็นเส้นอยู่นะคะพิมพ์จะต้องใช้วิธีการลืมตาแล้วก็จุดเอาไว้ก่อนนะคะว่าพิมพ์อยากจะเขียนไปสูงขนาดไหนแล้วค่อยมาเติมสีที่อยู่ด้านในอีกที เห็นไหมคะมันเริ่มเป็นแนวแล้วรู้แล้วว่าเราต้องเขียนอายไลเนอร์ไปสูงขนาดไหนแล้วก็แล้วก็เป็น shape ไหนนะคะ เมื่อสักครู่นี้คือพิมพ์ outline ด้านนอกนะคะคือเขียนกรอบล้อไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยพิมพ์ก็จะค่อยๆเติมนะคะสีให้ลงไปเข้มทั่วเท่ากันทั้งทั้งดวงตานะคะ เมื่อลงอายไลเนอร์เสร็จนะคะจะเป็นอะไรไปไม่ได้ก็ต้องเอาอายแชโดว์สีดำนะคะมาเซ็ตทั้งหมดให้มันดูแบบว่า กลมกลืนมากขึ้นนะเพราะตอนนี้เนี่ยบางทีบางช่วงมันก็ยังแบบว่ายังเป็นสีของผิวหนังเราอยู่เลยนะคะตรงบนเปลือกตาก็เติมให้สีมันดูเข้มเท่ากันทั่วกันนะคะแล้วบางทีตรงขอบเนี่ยตอนที่เราลงเอ่อเจ้าอายไลเนอร์เนี่ยมันอาจจะแบบว่ายังแหว่งๆอยู่บ้างนะคะเราค่อยๆเติมไปก็ได้ นี่ หางตรงนี้ปกตามในแบบนี้เขาจะดูออกเบลอๆนิดๆนะคะนี่เมื่อกี้มันแหลมไปหน่อย เดี๋ยวค่อยเอาสีอื่นมาเบลน อีกทีแล้วก็อย่าลืมลงที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ เยอะเลยสีดำ ลงไปถึงที่เส้นน้ำตาเลยนะคะ ก็ช่วงหัวตาด้านในตรงนี้ด้วย จากนั้นนะคะพิมจะเปลี่ยนมาใช้แปรงอีกอันหนึ่งนะคะที่เป็นหัวแบนๆแบบนี้นิดนึงแล้วก็เล็กๆจุ่มลงในอายแชโดว์ที่เป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะเราจะมาลงตรงช่วงขอบตาด้านล่างใต้สีดำไปอีกทีนะคะ ไม่ต้องเยอะมากแล้วค่อยๆกดสี ก็เปลี่ยนนิดหน่อย ประมาณนี้นะคะแล้วก็สำหรับสีแดงเนี่ยค่ะพิมจะเติมเพิ่มที่ตรงช่วงขอบตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูเข้มมากขึ้นเพราะตอนแรกเราลงไว้เป็นสีชมพู แล้วหลังจากนั้นเราจะค่อยๆไล่สีแล้วค่อยๆเติมสีอายแชโดว์ด้านบนเปลือกตาอีกที พอลุคนี้พิมอยากจะทำ เขียนเจ้าอายไลเนอร์ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะเป็นจุดใหญ่ ของลุคนี้ จากนั้นนะคะพิมเลือกเป็นสีชมพูที่อ่อนลงมานะคะเป็นเฉดประมาณพวกนี้ ก็เลือกที่จะแตะแล้วก็ผสมกันไปผสมกันมาได้นะคะไม่ได้กำหนดว่าจะต้องใช้สีใดสีหนึ่งเป๊ะๆนะคะจากนั้นเนี่ยค่อยๆไล่สีขึ้นมา ให้สูงมากขึ้น ยิ่งสูงให้เปลี่ยนสีเป็นยิ่งอ่อนลงเรื่อยๆนะคะ มันจะได้ดูแบบว่าค่อยๆละลายหายไปยิ่งสูงยิ่งยิ่งอ่อน จากนั้นให้ใช้เจ้าสีชมพูแบบนี้เหมือนกันค่ะบวกกับ <coughs> บวกกับสีชมพูเข้มขอโทษนะคะมาลงตรงช่วงหัวตาด้านในตามของแบบ ตรงนี้ใต้คิ้ว ทำให้ดูตาลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นใช้แปรงอันเดิมแล้วก็จุ่มลงในสีม่วงค่ะ ตรงนี้เนี่ย มันจะมีเห็นในภาพนิดๆนะคะ ว่าตรงช่วงเหนือหางตรงเนี้ยที่ติดกับตรงอายไลเนอร์นี่นะคะ จะมีแบบสี ออกม่วงๆ เพราะนั้นเราก็เอาสีโทนม่วงนะคะ ลงไปนิดหน่อย ให้มันดูเหลือบๆนิดๆ ขอเพิ่มสีชมพูนิดหนึ่งมันเตี้ยไปหน่อย ค่ะ แล้วก็ blend สีม่วงออก หลังจากที่เราติดขนตาปลอมนะคะ เราค่อยมาเช็คดูอีกทีนะคะว่าอายแชโดว์สีไหนที่อยากต้องการการเพิ่มหรือลดอะไรยังไงบ้างสำหรับตรงนี้ให้ดูขนตาก่อนนะคะ เพราะขั้นตอนต่อไปคือการปัดขนตาแล้วก็ติดขนตาแล้วค่ะ วันนี้พิมใช้เป็นแบบเส้นตรง แต่ว่าเป็นปัด เฉียงออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับหักขนตาชี้ออกไปทางด้านอย่างนี้ ก็จะมีความยาวพอสมควรและพิมจะไม่ได้ติดชิดกับแนวขอบขนตาจริงนะคะพิมจะติดลอยขึ้นมานิดนึงเพื่อให้มันดูแบบเปิดมากขึ้นแล้วก็ตาโตมากขึ้นค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพิมไปติดขนตาเดี๋ยวกลับมาดูว่าที่เหลือของ ดวงตาเราจะจะปรับจะเปลี่ยนหรือว่าจะเพิ่มอะไรยังไงกันบ้างค่ะ แปะขนตาติดลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูกันนะคะว่าส่วนไหนของอายแชโดว์ที่เราอยากจะเพิ่มอยากจะลดอะไรยังไงกันบ้างนะคะ อย่างตอนนี้ที่พิมเห็นเนี่ยพิมรู้สึกว่าสีชมพูที่อยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะคะ มันเตี้ยกว่าข้างนิดหน่อยเพราะฉะนั้นพิมจะเติมเจ้าสีชมพูเข้มตอนแรกที่เราลงเป็นสีแรกเลยนะคะ เพิ่มขึ้นไปตรงนี้นิดนึง จากนั้นเอาสีชมพูอ่อนกว่ามา blend ทิ้งนะคะ เพื่อให้ขอบมันไม่ชัดมาก ประมาณนี้พิมพ์โอเคมากๆแล้วนะคะกับลุคตรงนี้ จากนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรตรงไหนจะเพิ่มจะเติมนะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากจะแบบโอเค เติมสีดำ ตรงช่วงขอบตาด้านล่างตรงนี้นะคะ เพื่อให้มันรับกันกับ ขนตาปลอมมากขึ้นก็สามารถที่จะเติมได้นะคะ ลุคนี้นี่จริงๆแล้วแบบว่าฟรีสไตล์มากนะ คือแบบว่าใครชอบแรงๆเนี่ยลุคนี้ใช่เลยนะคะ จากนั้นพิมใช้สีที่เป็นสีขาวๆขาวสุดใน palette ที่พิมมีนะคะ อันนี้เพื่อใช้เป็นไฮไลท์ พิมลงที่ใต้คิ้ว เวลาที่หลังจากติดขนตาแล้วทำอะไรกับบนสีบนเปลือกตานะคะ จะต้องหลีตาลงแล้วก็เอนศีรษะไปข้างหลังนิดนึงนะคะ มันจะได้แบบไม่ชนกันกับ ขนตาแล้วให้มันหลุดกระเด็นออกไปนะคะ เนื่องจากว่าตรงด้านหน้าตรงเนี้ยเราลงสีชมพูไปแล้วสองข้างแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันดูเป็นเงา เราก็จะไม่ลงไฮไลท์ไปทับมันนะคะ ทิ้งเอาไว้ แล้วก็ช่วงหัวตาด้วยเช่นกัน เมื่อเสร็จกับตาเรียบร้อยนะคะ ก็เหลือที่ส่วนที่เหลือของใบหน้านะคะ วันนี้พิมจะลงเป็น บี บี ครีมนะคะ โดยที่เจ้าสูตรนี้เนี่ยมันแห้งเร็วมากเลย เพราะฉะนั้นต้องบีบทีละน้อยมากๆนะคะ แล้วค่อยๆลงทีละจุด อย่างรวดเร็วนะคะ เกลี่ยเลย เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะ เกลี่ยไม่ไปแล้วนะ เพราะมันแห้งเร็วมาก ลงเฉพาะในจุดที่เราต้องการนะคะ ไม่ได้ต้องลงทุกจุด ถ้าตรงไหนที่แบบว่าไม่ได้มีความจำเป็นก็ข้ามไปได้ค่ะ จะได้ทำให้ผิวดูเบาสบายนะคะ ไม่มีเครื่องสำอางมาปกปิดมากเกินไปนัก ก็ถือว่าปกปิดใช้ได้ระดับหนึ่งตรงช่วงตรงนี้นะคะ สี แดงๆนะคะ ก็หายไปจากนั้นถึงใช้คอนซีลเลอร์นะคะจะใช้คอนซีลเลอร์สีออกโทนเหลืองอันนี้ ลงที่ใต้ตา นิดหนึ่ง เนื่องจากว่าเราอยากจะให้ตรงเจ้า อายไลเนอร์ด้านล่างเนี่ยค่ะมันดูเด่นมากขึ้นเราจะเอาสีที่แบบว่ามันออกแนวขาวๆมันทำให้ผิวพิมพ์ดูขาวมากขึ้นเนี่ยลง จากนั้น shading นิดนึงนะคะ ตรงช่วง ที่คุณอยากเฉดตรงช่วงที่เหมาะสมกับใบหน้าของคุณนะคะอย่างของพิมพ์เนี่ยก็เป็น โหนกแก้มนะคะ แล้วก็ตรงช่วงกรามนิดหน่อย ลุคนี้เนี่ยหน้าเขาจะเป็นออกสไตล์หน้าขาวๆนะคะ เพราะฉะนั้น shading เนี่ยไม่ต้องเยอะมากมาย ให้แค่ดูว่าพอมีเงาบ้างก็พอค่ะ แล้วก็ขอจมูกนิดนึงนะคะ เนื่องจากตรงข้างบนเนี่ยเรามีตรงนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพิมจะลงแค่ช่วงแต่ตรงช่วงหัวตาลงมา ปัดแก้มกันด้วยสีโทนเดียวกับตาเลยนะคะ จะเป็นสีออกโทนกุหลาบแบบนี้นะคะ ปัดไม่ต้องเยอะนะคะ ให้ดูแค่เป็นเงาก็พอ เพราะว่าลุคนี้เนี่ยเน้นตากับปาก เข้มสุดๆ เพราะฉะนั้นก็คือแน่นอนค่ะ ถัดจากตารุนแรงขนาดนี้ค่ะ แล้วยังมีช่วงปากอีกนะคะ จากนั้นปุ๊บ ใช้แป้งค่ะ เซต เจ้า บี บี เมื่อสักครู่แล้วก็ คอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ รวมไปถึง ทำให้พวก shading highlight ถ้าคุณจะลงไฮไลท์แล้วก็ blush on เหล่านี้ค่ะ มันดูนวลมากขึ้น แล้วก็ติดแน่นทนนานมากขึ้นนะคะ สำหรับริมฝีปากนะคะวันนี้พิมจะใช้เป็นดินสอเขียนขอบตานะคะ เขียนเป็นขอบปากทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีขอบปากตรงที่ช่วงด้านนอกเนี่ยค่ะ เป็นสีออกโทนดำเลยนะคะ เราค่อยเอาสีของลิปลงตามนะคะ วันนี้พิมจะใช้เป็นแบบ lip liner สีม่วงกับสีออกแดงผสมกันนะคะ ถ้าเกิดสองสีนี้ไม่พอเดี๋ยวเราค่อยเอาสีอื่นมาตัดมาลงตามนะคะ ตอนนี้เราเขียนที่ขอบปากกันก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อได้ขอบปากแล้วก็จะเอาที่เป็นสีออกสีเบอร์รี่ออกแดงๆนี้นะคะ ลงที่ตรงช่วงกึ่งกลางของริมฝีปากก่อนค่ะ เมื่อเสร็จจากสีแรกแล้วนะคะ เอาสีม่วงนะคะมาลงตรงช่วงต่อระหว่างสีแดงกับสีดำค่ะ เมื่อได้สีประมาณนี้แล้วนะคะ ใช้แปรงนะคะ ทาลิปสติกที่สะอาดสะอาดนะคะ ค่อยๆเกลี่ยสีเพื่อ blend ให้เข้ากันค่ะ พิมว่า blend สีตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แต่พิมอยากจะเติมเจ้าสีออกเบอร์รี่สีแดงๆตรงนี้แบบนี้นะคะ ให้ทั่วฝีปากอีกสักครั้งนึงค่ะ ทับอีกหนึ่งชั้น เมื่อริมฝีปากเสร็จนะคะ ลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือเข้มทั้งปากเข้มทั้งตาเลยนะคะ แล้วก็ขนตาเยอะด้วยนะคะ ให้มันดูแบบว่าตาโตนิดนึงนะคะ จากที่ปกติตาเล็กนิดเดียว ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูตอนที่แต่งเฉพาะตาข้างเดียวอีกข้างยังไม่ได้แต่งใจแล้วต่างกันมากเลยนะคะ ใหญ่ขึ้นมาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยนะคะ เพราะว่าหิมตาเล็กทีเดียว ก็เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้น่าจะแบบ แฟนซีมากๆเลย เพราะว่า ถ้าอยากได้ลิปสติกสีเข้มขึ้น ถ้าไม่มีสีเข้มก็แนะนำว่าลองใช้อายไลเนอร์นะคะ ผสมกับลิปสติกที่คุณใช้อยู่นะคะ มันก็จะได้สีที่เข้มขึ้น แต่ว่าก็ต้องระวังมากๆนะคะ ที่จะแบบว่าไม่ไม่เลีย เพราะมันก็จริงๆแล้วลิปสติกก็ไม่ควรจะกินแล้วค่ะ แต่ว่าพอมันยิ่งเป็นอายไลเนอร์มันยิ่งรู้สึกแบบอย่าไปกินมันเลยเนาะ มันไม่ใช่ของกินนะคะ เอาละค่ะ ลุคนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ